ສະບາຍດີທຸກຄົນ ຕອນນີ້ເຮົາມາເບິ່ງວິດີໂອກັນຕໍ່ຈາກຕອນທີ່ແລ້ວນະ ຕອນນີ້ Padubdin ກໍຍັງ ຢູ່ກັບ ພີ່ຕ້ອມ ພວກເຮົາຢູ່ບ່ອນບໍລິເວນແຖວໆ ຈຸฬາລົງກອນ ມະຫາວິທະຍາໄລເນາະ ກຸງເທບມະຫານະຄອນ ປະເທດໄທ ສຳລັບວິດີໂອນີ້ຫັ້ນ ພີ່ຕ້ອມຈະພາ Padubdin ຂີ່ລົດຈັກເລາະໄປບ່ອນໃດ ແລ້ວກໍຈະມີຫຍັງເກີດຂຶ້ນໃນວິດີໂອນີ້ ກໍຝາກທຸກຄົນຕິດຕາມໄປພ້ອມໆກັບ Padubdin ເດີ້.
มีสามร้อยสองคนหรือเปล่าวะเนี่ย แต่รู้ไหม
อันนี้ก็โลตัสพระรามสองที่เราพานมาเมื่อกี้นี่
เอ้ยพระรามหนึ่ง
เอาพระรามหนึ่ง <laughs> โลตัสพระรามหนึ่ง
นี่ถนนเนี่ยเห็นไหม
โลตัสใหญ่นะเนี่ยนี่ก็ เดี๋ยวเราจะไปที่ไหนต่อฮะ
พาไปที่บ้านพี่ต้อม
อ๋อครับ
บ้านพี่ต้อมก็อยู่แถวๆเนี้ยไม่ไกลกันห่างกันสองโล
อ๋อ
ทำงานก็ไม่เกินสี่โลอ่ะ
ครับ
พักแถวๆเนี้ยเย็นพี่ต้อมก็มาเล่นกีฬา
ครับ
อันนี้ก็คือต่อไปก็เป็นคลองแสนแสบ
ครับ
เนี่ยคลองแสนแสบ มันเป็นตำนานของของ ของหนังไทยอ่ะสมัยก่อนเนี่ยเนี่ย
ครับ
เนี่ยคลองแสนแสบมันก็สกปรก
ครับ
เมื่อสมัยก่อนมันสะอาดนะเนี่ย เนี่ยคลองแสนแสบเห็นไหม
เอ่อคลองแสนแสบนะทุกคน
นะ เออคลองแสนแสบมันมีตำนานของเขาไงเรื่องแผลเก่า
ครับ
ฝั่งซ้ายขวาก็เป็นชุมชน
ครับ
ชุมชนบ้านครัว
ครับ
เป็นชุมชนมุสลิมอ่ะ อืม อันนี้เขาเรียกว่าถนนบรรทัดทอง ใช่ป่ะบรรทัดทองมั้ง ตรงนี้บรรทัดทองวันนี้อะไรวะ โอ้ย ข้างหน้าตัดข้างหน้าคือถนนเพชรบุรีที่จะมุ่งหน้าไปประตูน้ำ
ครับผม
ไปประตูน้ำ ถ้าซ้ายมือก็จะไปแถว ที่เราไปรับประดับดินมา
อ๋อครับ
เอ่อ ของสนามหลวงอะไรเงี้ย คนไทยบอกของแพงต้องมาอยู่ลาวเลยจะหนาว
ครับ
ใช่ไหม
ครับได้
ขึ้นรถเมล์ก็ล่อไปสามสิบบาทแล้วบ้านเรายังสิบกว่าบาทก็มี มาเนี่ยแหละ ถนนเพชรบุรี นี่พี่ต้อมเกิดซอยนี้แต่เด็กๆอ่ะ พี่ต้อมเกิดที่ตรงแถวเนี้ย เพชรบุรีซอยห้า อันนี้ ทางรถออกทางนู้นทางรถเข้า
ครับ ครับ
ซอยห้ากับซอยเจ็ด
อ๋อ
เดี๋ยวพี่ต้อมดูทุเรียนกินได้ไหมถ้าไม่ได้พี่ต้อมจะซื้อมาให้ทุเรียนให้
ครับ
ดับดินกินใหม่ พี่ต้อมอยู่ในซอยเจ็ดซึ่งมันเป็นซอยมัสยิดของ ของคนมุสลิมอ่ะ
อ๋อครับ
นับถือศาสนาอิสลามอะไรเนี่ย วันศุกร์ก็จะละหมาดกันเนี่ยนะก็จะละหมาดกันเนี่ย ตอนนี้บ้านต้อมเขาทำทำท่อระท่อระเอ่อ ท่อระบายน้ำใหม่อยู่
อ๋อครับ
นี่นี่มัสยิดดิ แต่ก่อนตรงซอยเนี่ยเป็นของมุสลิมเยอะ
อ๋อ
เดี๋ยวนี้เขา
อันนี้ก็เป็นโบสถ์ใช่ไหม
เออเขาเนี่ย
เป็นมัสยิดใช่ไหม
เออก็เหมือนวัดนี่แหละเขาก็มาละหมาดกันมาอะไรกันเนี่ยในซอยบ้านพี่ต้อม
ครับ
พี่ต้อมเกิดตรงนี้แหละเกิดแต่เด็กน้อยนะ
ครับ
สมัยก่อนเป็นแม่บอกเป็นสะพานสองแผ่นนะพี่แต่ผมจำไม่ได้หรอก <laughs> เป็นคลองไง
ครับ ครับ
อันนี้เขาเพิ่งมาทำสุดทำทำใหม่เพิ่งทำ แต่ก่อนเป็นซอยมุสลิมนะ เดี๋ยวนี้ก็เป็นคนพุทธมาอยู่เยอะแล้ว
ครับ
แล้วก็ซื้อที่อะไรเงี้ยไป
ครับ
อ่าเนี่ยใกล้ถึงบ้านพี่ต้อมแล้ว
ก็เป็นอพาร์ตเมนต์เป็นคอนโดอะไรใช่ไหมแถวนี้
เยอะเยอะใช่แต่ก่อนไม่ค่อยเป็นแป๊บเดียวถึงอันนี้ซอยคือซอยเจ็ดไอ้คือ
อะไรนะซอยเจ็ดนะ
ซอยซอยห้าซอยห้าเพชรบุรีซอยห้า
อ่าเพชรบุรีซอยห้า
อ่าตรงนู้นคือซอยเจ็ด อันนี้คือซอยเข้าอันนี้คือซอยออก
อ๋อซอยนี้ก็คึกคืนดีนะ
ออกคืนนี้คึกคืนกว่าซอยนู้น เนี่ย
คนเยอะ
น้องคนลาวมาทำงานแต่นี้เต็มเลยเต็มเลยอ่ะ
อ๋อ ครับ
มีลาวมาเยอะ
อ๋อซอยนี้มีเซเว่นด้วยมีร้านค้าเยอะ
โอ้เซเซเว่นติดต่อกันประมาณสี่ห้าที่ตรงเนี้ย ซอยนี้จะจะเจริญจะจะเจริญกับซอยนู้น
ครับ เพชรบุรีซอยห้า
เออนั่นคือซอยเจ็ดตรงนู้นนี่ อันนี้รถออกอันนู้นรถเข้า
อ๋อครับ น้องเขาทำงานดีไหมฮะ
ต่อน่าน่ารักดีอยู่
น้องทำงานดีก็ได้ไปรับไปรับอยู่ที่ลาวมาเลย
อ๋อเขาเอ่อแต่ก่อนเขาทำงานรองเท้าพระรามสอง
อ๋อครับ
กับผัวเมียตอนนี้พี่สาวเขามาหางานทำแถวนี้เขามาเช่าบ้านพี่อยู่
ครับ ครับ
พี่สาวเขาไหนเขาก็มาเยี่ยมพี่สาว
ครับ
แล้วคราวนี้พี่สาวเขาก็ดูแลแม่พ่อพ่อพี่ด้วย
ครับผม
พี่ตั้มก็เลย เขาก็เลยอยากให้แม่มาหางานทำแถวนี้
ครับ
แม่เขาฝากงานเขาทำขายส้มตำขายอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อแม่เขาก็มาทำงานที่ไทยเหรอ
ไม่ พี่สาวเขาแต่แม่เขาแม่พี่ต้อมอ่ะเขาก็หางานให้เขาทำเพราะแม่พี่ต้อมรู้จักคนเยอะ
อ๋อพี่สาว อ๋อครับผม อ๋อครับ
เขาก็ฝากงานให้ทำทั้งพี่สาวเขาตัวเขาแหละ
ครับ
แล้วคราวนี้ พอดีพี่ต้อมก็ ก็จะเปิดร้านเนี่ย ให้คนดูแม่ไง
ครับ
ก็เลยถามเขา จะมาทำกับพี่ต้อมไหม
ครับ
เขาก็มาตอนนั้นก็จ้างเขาเดือนละหกพันบาท ใช่ไหมเมื่อเจ็ดปีแล้วนะ
ครับ
แล้วก็แล้วก็ คือจ้าง แต่ว่าก็เพิ่มให้ตลอดนะเขาก็ได้เป็นหมื่นหมื่นหนึ่งสูงสุดหมื่นหนึ่งพันน่ะ
ครับ อ๋อ
ตอนที่งานดีๆนะ
ครับ
แล้วก็กินฟรีอยู่ฟรี ไม่ต่ำกว่าหมื่นห้า <laughs> แต่เขาก็คือที่เราให้เขาก็เพราะว่า เขาดูแลพ่อแม่ด้วยไงแต่พี่ต้อมนั่นน่ะบ้านพี่ต้อมซื้อบ้านให้เขาพี่ต้อมไม่เอาเงินน่ะนะ
ครับ อ๋อ
ไอ้น่ะ
ครับ
ที่ซื้อเจ็ดสิบล้านกีบอ่ะ
ครับ
คนเนี้ยคนเนี้ย
อ๋อครับ ทุกคนตอนนี้เราพี่ต้อมกำลังจะพา Padubdin ไปซื้อทุเรียนว่าซั่นอยากให้ Padubdin ได้กินทุเรียนว่าซั่น เมื่อกี้นี้ซื้อไปหน่วยนึงนะทุเรียนนะแต่ว่าซื้อไปแล้วมันบ่สุก ก็เลยว่าออกไปซื้ออีกตอนนี้รถหลายหลายไม่ได้มาก รถหลายหลาย
เขาจะเลี้ยวเหมือนกัน
อ่าฮะตอนเย็นๆแล้วตอนนี้รถหลายๆตอนแรงๆอ๋อข้างหน้าประตูน้ำ
เนี่ย มุ่งหน้าประตูน้ำ
ประตูน้ำแล้วก็อะไรนะ อ่าพันทิพย์ใช่ไหม
เซ็นทรัล พันทิพย์ก่อนแล้วประตูน้ำก็อยู่ใกล้ๆกันพัน
พันทิพย์ก่อนแล้วประตูน้ำครับ
พันทิพย์อยู่ฝั่งนู้นประตูน้ำอยู่ฝั่งนี้
อ๋อครับ
แล้วตรงไปก็เลี้ยวขวาก็เป็นเซ็นทรัลเวิลด์
อ๋อครับ
ที่ดังๆ
เซ็นทรัลเวิลด์อ่าอะไรนะ อ่าพารากอนอยู่ที่เดียวกันไหมใกล้กันไหม
เนี่ย พารากอนเลี้ยวขวานี่
อ๋อครับ
นี่พารากอนเลี้ยวขวานี่
ครับ
เลี้ยวซ้ายนี่ก็คืออนุสาวรีย์
อ๋อครับ
อนุสาวรีย์สมรภูมิแต่ตรงนู้นก็คืออนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
ครับผม ครับ
ตรงสนามหลวงนะ
ครับ
มันมีสอง
เราจะไปซื้อที่ไหนครับเนี่ย
เนี่ยถึงนะ
อ๋อ มีตลาดเหรอ
เออเขาเป็นคนมามาสารคามนะเขามาเปิด
เป็นแผงเป็นแผงขาย
เขามา เออเขาเขาหลักเขาขายนี่ไงบุฟเฟ่
อ๋อ
น้องๆเขาชอบไปกินแต่ว่า
ครับ
ช่วงหน้าทุเรียนเขาก็ซื้อมาขายด้วย
ครับ
และของเขาก็ทุเรียนดีอยู่
ครับครับ
ตอนนี้ขายบอกว่า เออเอออ้าวประดับดินไม่ไม่ขายวะ
ไม่ขายละ
เออขายตังเนี่ย พี่ตั้มก็อยู่กับน้องสองคนแต่น้องเขาไม่อยู่ที่นี่น้องเขาซื้อบ้านที่อื่น
อ๋อ
พี่ตั้มซื้อคอนโดแถวนี้แต่น้องเขาอยู่ไกลกับพี่ตั้มมา ตอนนี้คอนโดพี่ตั้มก็ให้เขาเช่า ซอยนี้ อันนี้เรียกซอยกิ่งเพชร ซอยกิ่งเพชร
อ๋อแต่ละซอยนี่น่าเดินหมดเลยนะ
<laughs> ของเยอะ
น่าเดินดูของดูซื้อของนี่มีของกินหมดแต่ละซอยเนี่ย
เออของกินเยอะ
ของกินเยอะมาก
เออเยอะเยอะ
นี่ก็ทุเรียนเนี่ย
เออเขาขายดีไงช่วงนี้ทุเรียนก็ไม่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 
อ๋ออันนี้ก็มีขายเยอะทุเรียนกัน
แต่เขาไม่ไม่ไม่ เขาลูกมันเล็กไงเล็กไปแล้วของเรา
ในในนี้จะเป็นตลาด
ตลาดเนี่ยตลาดกิ่งเพชร
ตลาดเล็กๆตลาดประจำชุมชนอะไรทำนองนั้น
เออแต่ก่อนมันใหญ่ตลาดกิ่งเพชรมันเมื่อมันมันมัน
อ๋อเหรอครับ นี่ทุเรียน
อ่ะสักลูกนึง แต่มันมีแต่ลูกเล็กนะไปดักกินกับเพื่อน
จับดูยังไงอ่ะ
เนี่ย ลูกนี้สุกไหมครับ
กินยังไง
ฮะแข็งนอก นุ่มในกรอบนอก เออกรอบนอกเนี่ย นี่ต้องต้องจะซื้อลูกขนาดนี้ไปที่ลาวนี่
อ๋อครับ
เนี่ยขนาดนี้กำลัง
กำลังดีนะครับผม
อ่าครับ
กำลังดีนะ
อันอันนี้นิ่มกว่านิดหนึ่งนะครับผม
อ่ะลูกไม่เป็นไร
อันนี้อันนี้จะออกแข็งนิดหนึ่ง
อ่าครับเอาลูกนะ
แต่นิ่มในแหละครับ แต่มันแข็ง
ที่บ้านเขากินนิ่มๆแล้วกินกับข้าวเหนียวแต่ที่ไทยเขาจะกิน เขาจะกินแบบ แข็งนอก
ไม่นิ่มเท่าไหร่อ๋อแข็งนอกนุ่มใน
นุ่มในไง ที่บ้านเขาจะกินแบบนี้ไงกินกับข้าวเหนียว
อันนี้จะออกแข็งนิดหนึ่งนะครับผม
แข็งอะไรพี่น้อง แต่ภูมันสวยจัง เออได้อยู่ ได้อยู่เรากินแบบนี้แต่ที่บ้านเขาจะกินนี่
ครับ ครับ ครับ
โลเก้านะครับ โลเก้า
อ่าเออได้
อันนี้ให้เขาปอกให้เลยเหรอ
ใช่
อ๋อ
เดี๋ยวดูช่างได้โลได้ป่ะลูกเล็กคนจะได้เนื้อเยอะ
ปอกเลย <laughs>
ไม่ถึงโลเลยครับ
ฮะ
ไม่ถึงโลเลย
เราไม่ถึงก็ยังโอเคอยู่
เดี๋ยวดูวิธีการปอก
เช้า ที่เขาเอามาจากสวน หกสิบโลแป๊บเดียวหมดเลยเราไปช้าได้มาลูกหนึ่งเมื่อกี้นี้ได้มาสามโลกว่าแต่มันดิบไงเลยมาหาให้น้องกิน
อืม มันดิบเหรอครับ
<laughs> ฮะ
มันดิบเหรอครับ
เอามันดิบ
อันนี้นิ่มในนะ
อ่าอย่างนี้ได้โอเคอย่างนี้ได้
แต่ก็หวานมันนะครับ
น้องไปอยู่นั่น
อ๋อผู้ใหญ่นะเนี่ยเปลือกบางอยู่
เออเปลือกบางลูกอะไรเงี้ย
ถ้า ถ้ามันสุกกว่านี้มันก็มันก็จะหวานกว่านี้
อาจจะหวานใช่
แต่อันนี้มันมันกำลังหามอยู่
ครับ
เดี๋ยวดูได้ได้อะไร ถ้าผมไปซื้อมาที่ตลาดไทยซื้อมา ส่งไปที่ลาวซื้อมา ห้าสิบโลขึ้นนะ
คือราคาส่ง
เออซื้อราคาส่งแต่ว่าลูกใหญ่ยะสวยแต่ว่าเนื้อก็ยังไม่เท่าไหร่ แต่ส่งนะ
นานซื้อนานนะครับ
ซื้อเมื่ออาทิตย์กว่าเนี่ย ซื้อโลร้อยอ่ะ
อืม
แต่ลูกสวยกว่านี้นะ
ถ้าโลร้อยเนื้อไม่ดี
สวยมากเลยนะ
โลแล้วมันเสียงเยอะ
เออผมส่งไปที่นู่นเขาชอบเลย แต่ผมอยากได้ขนาดเนี้ยฝรั่งเศสที่ส่งไปนะ เขาบอกลูกเล็กอะมันจะนั่น
ทุเรียนสมัยไทยมันมีหลายเกรด
เออมีหลายเกรดใช่
แบบแบบสุกก็มีแบบแห้งก็มีแล้วแต่เราจะเลือกเอา ถ้าเราแบบสุกก็มันก็ไม่อร่อย
อันนี้เราขายโลเท่าไหร่เนี่ย
เออ
ร้อยหกสิบครับ
ร้อยร้อยหกสิบ
โลละหกสิบ
ร้อยหกสิบ
อ๋อร้อยหกสิบ ร้อยหกสิบเป็นเงินกีบเท่าไหร่นะ
อันเนี้ย โอ้ไอ้กี่ว่า เดี๋ยวก็ต้องไปคำนวณอ่ะเอาไปคูณเอาไปคูณสี่ร้อยเอาครับคูณแค่สี่ร้อยพอ
<laughs> ผมซื้อที่นู่นบางที่ก็เก้า
สี่ร้อยกี่
เก้าหมื่นกีบ บางที่ก็หนึ่งแสนกีบ
แสนหนึ่งก็ก็สองร้อยกว่า
ต่อโล
เป็นเงินเท่าไหร่ไม่รู้
หลายอยู่แล้วเนี่ย สามร้อยบาทใช่ไหม
เออประมาณ
เออใช่สองร้อย
สามร้อยบาท
ครับผมครับ
ขอบคุณครับครับเดี๋ยวจะเอาทุเรียนนี้ไปกินนำ
ครับ
อ่าน้อง น้องที่มาแต่ลาวนะ มาแต่จำปาสักเนาะมาเฮ็ดเวียกเนาะไอ้ต้อม ทุกคนตอนนี้อ่าพี่ต้อมเนาะกำลังที่ไปส่งประดับดินอยู่บอนผักเมื่อกี้นี่ก็ไปซื้อทุเรียนแล้วก็ไปกินทุเรียน กับอ่าน้องคนลาวเนาะที่มาเฮ็ดเวียกนำกับพี่ต้อม อยู่ที่ห้านซักรีดของพี่ต้อม ตอนนี้เราก็จะกลับไปบอนพักของประดับดินละ อ๋อเราต้องไปทางนี้เหรอไม่ได้ไปทางหลังเราเหรอ
ฮะย้อนออกย้อนมา
อ๋อต้องไปกลับรถใช่ไหม
ใช่ใช่กลับใต้สะพานอ่ะที่เรากลับเนี่ย
ครับอ๋อ
เนี่ยมารถติดไหม
ครับอันนี้เป็นเวลาสี่โมงตอนแรงนะทุกคน สี่โมงตอนแรงรถก็สิหลายแบบนี้เลยรถบัสติด
นะมีแต่ตึกสูงๆไหม
อ่า
ที่ผมผมร้านอ่ะ
ครับ
แค่ประมาณสัก สามสี่สิบตารางเมตรอ่ะ
ครับ รู้สึกสนุกดีนะ
ฮะ
นั่งมอเตอร์ไซค์อ่ะสนุกดีนะ
อันตราย <laughs> เออ ข้างหน้าคือรถไฟที่จะไปแถวบ้านพี่ต้อม ข้างหน้า
อ๋อครับ
อันเนี้ย
อันนี้คือยมราชใช่ไหม
ใช่ แยกยมราชเนี่ย อันนี้ก็
เนี่ยถ้าเราถ้าเรามาจากสนามบินดอนเมืองมาจากอะไรเนี่ย
อ่า
มาจากสุวรรณภูมิเนี่ยเราก็จะมาลงตรงนี้
ก็ลงได้ลงนั่นน่ะมันมีทางลง
มาลงตรงนี้
มีทางด่วนลง
ครับ ทางด่วนยมราชนะ
อ่า อันนี้โรงเรียนเก่าพี่ต้อม
ครับ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ พี่ต้อมเรียนพาณิชย์เนี่ย
อ๋อ อ๋อครับ
เรียนพาณิชย์แต่ว่าพี่ต้อม ก็ไปเรียนกฎหมายที่ราม ไม่ใช่ไม่ลงไอ้นี่
อ๋อลงจากทางนู้นทางด่วน
ไม่ทางด่วน ไอ้นั่นไม่ลงไม่ลงทางทางด่วนทางด่วนทางด่วน
อันนี้เป็นทางรถไฟอ่ะเนี่ย
ทางด่วนเนี่ยเนี่ยพวกเนี่ยไปบ้านพี่ต้อม
เอออันนั้น อ๋อครับ
สถานีต่อไปก็บ้านพี่ต้อม
ครับ
แต่พี่ต้อมอ่ะข้างหน้านู้นหัวลำโพงไปนู้นอ่ะ
ครับใช่
มันใกล้ๆกันไง
ครับ
อันนี้ตลาดมหานาคดังๆขายกับพระขาย
แถวนี้ก็เป็นมาลานหลวงเนาะแถวนี้
เออนี่ตกไปหลานหลวงอันนี้ตรงนี้ก็คือมหานาคอ่ะ
อ๋อมหานาค
คนลาวก็อยู่เยอะที่ตอนเช้าพี่ต้อมจะซื้อข้าวคนลาวกินเนี่ยนี่เนี่ยเดี๋ยวมาก็ดู
ครับ เดี๋ยวไว้วันหลังก็มาก็ได้
แต่ ไม่ขับเฉยๆเนี่ยแต่แต่ว่ากลางวันมันจะคึกคักไม่กลางคืนตอนเช้านะแต่เขาเริ่มขายตอนกลางคืนแม่ค้าก็จะมาซื้อไป
อ๋อโอเค ครับ ช่วงช่วงไหนอะคนเยอะตลาดนี้
อ๋อก็เดี๋ยวมาสัก พี่ต้องไม่แน่ใจว่าตีหนึ่งตีสองก่อนนะ
ช่วงเย็นเย็นช่วงเย็นเย็นเหรอ
เออตีหนึ่งตีสองอ่ะ
โอ้ตีหนึ่งตีสองเลยเหรอ
เขาซื้อไปแล้วขับไปขายที่ไปขายตามบ้านอ่ะ
อ๋อไม่แถวนี้มัน
ซื้อ
คล้ายๆเป็นตลาดส่งว่างั้นใช่ไหม
เออมาซื้อผลไม้ผักอะไรไปขาย
อ๋อ
ในร้อยห้าสิบนะ ที่ตอนเช้าพี่ต้องมาซื้อก็ เจ็ดโมงแปดโมงพี่ต้องมาซื้อเพราะมันก็เริ่มวายแล้ว ที่นั่งพี่น้อง
อ๋อ
เนี่ย
โอ้เป็นตลาดใหญ่เลยนะเนี่ย
ก็ตลาดที่ขายไม่แพงไงแล้วเขาแล้วแม่ค้าที่แถวบ้านไม่ต้องเขามาซื้อไปใช่ไหม
อ๋อ
ก็ไปขายก็เขาขายแพงหน่อยนึง
เขาก็จะมาซื้อเป็นราคาส่งว่างั้นเลย
เออเขาก็มาซื้อผักเป็นถุงๆอ่ะแล้วก็ไปขาย
ครับ
ถ้าคนละคนลาวอีสานก็เยอะ
ตอนเย็นๆไม่มีไม่มีของกินขายเหรอ
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เริ่มใช่ไหม
เดี๋ยวประมาณหกโมงเย็นก็คนก็เริ่มมาแล้วมันมีสองตลาดอีกตลาดฝั่งนู้นอะคนกินเยอะคนลาวขายของเต็มเลยเดี๋ยวเดี๋ยวจะเห็นอยู่
อ๋อ อ๋อ
แต่นี่เขาจะขายตั้งแต่มาเที่ยงคืนมั้งถึงแปดโมงเช้าอ่ะ
อ๋อครับ
เที่ยงคืนเนี่ยเนี่ยเขาจะขายไปถึงถุงอ่ะอันนี้เขายังไม่ตั้งที
เรียกว่าตลาดมหานาคนะ
เออตลาดแบบมามีทั้งขายผักขายผลไม้ราคาส่งอ่ะนี่มันยังนิดเดียว นี่เดี๋ยวคนลาวทั้งนั้นอ่ะมาขายเนี่ย
อ๋อครับ
คนลาวเยอะ กับครับกับกัมพูชากับกับคนพม่า เดี๋ยวเอาขายเยอะ
นี่ผักกระเฉด
โอ้ผักเยอะแยะที่ตลาด เนี่ยตอนนี้คนลาวมาทำงานเยอะเยอะ
อ๋อ
แต่ตอนนี้เขาจะเริ่มตั้งแต่นี่นี่พวกนี้คนลาวหมดเลยเนี่ยซ้ายมือเนี่ย
ครับ
เด็กเนี่ยผู้ชายพวกนี้ใช่หมด เดี๋ยวหกโมงเย็นเขาก็ตั้งเต็มแล้วเต็มถึงถึงแปดโมงเช้าอ่ะ
ครับ โอ้
แม่ค้าก็ซื้อไป ซื้อหมูที่นี่ก็ไม่แพงไง ซื้อหมูซื้อปลาก็ไปไม่แพง ต่อไป
โอ้ตึกตึกนี้เขาก็ทำใหม่นะตอนที่ผมอยู่ยังไม่มีนะตึกนี้นะ
เออนี่กระทรวงใหม่ก็ทำกระทรวง กระทรวงไหมเนี่ยกระทรวงพัฒนาสังคมไหม
อ๋อ อ๋อมีอยู่มีอยู่ครับใช่ใช่
ความมั่นคง
กระทรวงพัฒนาสังคม
โอ้แล้ว ที่ก็ มันลดราคาอย่างไร
อ๋อนี่
นี่ตลาดผลไม้
ตลาดผลไม้
เออเห็นตัวเองชอบกินกล้วยเลย
ใช่ใช่
ที่นี่ไปบียี่สิบสามสิบบาทเนี่ย
ครับ ข้ามคลองข้ามคลองไปฝั่งฝั่งนู้นก็เป็นโบเบ้ใช่ไหม
เออใช่เนี่ยฝั่งในโบเบเนี่ย
ใช่เนี่ยข้ามคลองไปฝั่งนู้นก็เป็นโบเบ้
เนี่ยคนลาวทั้งนั่งขายยืนขายเห็นไหมมาดูเนี่ยเนี่ยคนลาวทั้งนั้นเนี่ยเดี๋ยวเต็ม
อ๋อเหรอ อ๋อครับ
ตื่นเช้าพี่ต้องมาซื้อข้าวให้ลูกน้องกินเนี่ย
ตอนเช้าคนก็เยอะไหม
เยอะของพี่ต้อมก็เยอะอยู่แล้วก็ถ้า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 แปดโมงเช้าก็จะเหลือน้อยแล้ว
อ๋อครับ นี่ทุเรียน
อันนี้ก็ทุเรียนก็ขายพอๆขายเป็นลูก
แตงโมนี่เขาขายอ๋อลูกละลูกละเจ็ดสิบบาท
เออ เอาไปกินไหม
อ๋อได้แล้วครับ ให้มีมีด
ตรงนี้เด็กสวนเขตมันจะขายของเนี้ยพี่ต้อมก็อาศัยอาหารลาวมันเนี่ยตอนเช้า
ครับ อ๋อครับ อันนี้คลองอะไรฮะ
อันนี้เขาเรียกคลอง
คลองมหานาคเหรอ
เออคลองมหานาค
มีที่เดินเยอะมากเลยนะที่กรุงเทพเนี่ย
โอ้
จริงๆอ่ะ
เยอะ เยอะขึ้นเฟซเยอะไปหมดมันไม่ไกลอ่ะ
ครับ
เดี๋ยวว่างๆพี่ต้อมจะพาไปดูห้องพี่ต้อม
ครับ
ตลาดเนี่ยใครใครดำเนินแล้วเนี่ย แต่พี่ต้อมเขาไม่ค่อยไปเที่ยวไหนนะพี่ต้อมเขาอยู่แค่นี้แหละพี่ต้อมไม่ค่อยไปไหนละ
ปกติผมมาเช็ดชิ้นกับแถวแถวนี้ ผมมา
อ๋อ
จะรู้จักกับแถวแถวนี้ค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะดีหน่อย
อ๋อก็เห็นเห็นที่อยู่ตอนนั้น
เพราะว่าผมอยู่วัดสะเกตในส่วนใหญ่ก็จะเดินทางเข้าออกเข้าออกแถวแถวนี้
เออพี่ต้อมไปเห็นตัวเองก็รู้ว่าบ้านบาทมันเบิดเออไม่รู้ว่าตัวเองเป็นพระมาก่อน
ครับ ส่วนใหญ่จะไปไปตรงนั้นไปตรงนี้ไปมหาลัยแล้วก็จะขึ้นทางด่วนตรงนี้ถ้านั่งแท็กซี่ไปก็ขึ้นทางด่วน
อืม แล้วตอนเรียนเขาพระเขาคิดถูกไหม
อะไรนะฮะ
ตอนเรียนพระเขาคิดอีกราคาหนึ่งไหมหรือว่าเท่าเท่ากับโยม ค่าหน่วยกิตค่าอะไรอ่ะ
อ๋อค่าหน่วยกิตอะไรเนี่ย
เออ
ค่าเรียนนี้ของพระจะถูกกว่าของโยมนิดหน่อย
อ๋อ
ครับ
เนี่ยเลี้ยวซ้ายไปก็ไปพวก เอ่อเยาวราชคลองถมเนี่ย
ครับ
อ่ามันไม่ใกล้ๆไง
ทุกคนตอนนี้พี่ต้อมก็กลับมาส่งประดับดินฮอดอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยแล้วเนาะประดับดินพักอยู่ใกล้ๆแถวนี้ อ่าตอนนี้ประดับดินก็ย้ายเข้าไปนอนอยู่ในวัดแหละแต่ว่าตอนนี้ย้ายออกมานอนอยู่โรงแรมแล้วเนาะเพื่อสะดวกในการไปไปมาๆนะเนื่องจากว่าประดับดินมาเที่ยวนะก็ตอนนี้จะฮอดบนพักของประดับดินแล้วเนาะเดี๋ยวประดับดินจะขอจบวิดีโอนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ขอขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิ่งทั้งหมดนี้ก็จะเป็นบรรยากาศ การที่พี่ต้อมเนาะพาประดับดินไปกินบุฟเฟ่อาหารญี่ปุ่นเนาะแล้วก็ประดับดินก็ถ่ายวิดีโอการสัญจรในกรุงเทพบางถนนหนทางให้ทุกคนได้เบิ่งกันต้องขอขอบใจเนาะพี่ต้อมที่พาประดับดินไปกินบุฟเฟ่แล้วก็พาประดับดินเลาะเที่ยวหลายๆบ่อนหลายๆที่ในกรุงเทพในมื้อนี้เนาะขอขอบใจเด้อ
ครับผม
เอ้ยเดี๋ยวไว้พบกันวิดีโอต่อไปเนาะสำหรับวิดีโอนี้สบายดี
เดี๋ยวจอดตรงที่รับนะ